ซีนแบบเนี้ยแล้วมีคนอยู่ประมาณแบบ30-40 คนรู้สึกความรู้สึกมันคือแบบ feel มันคือเหมือนเขาเรียกว่ายังไง
มันเหมือนมีใครจ้องเราตลอดเวลามีสายตา
แสดงว่าคุณถ้าเล่นกันสองคนในห้องคุณเล่น
เล่นได้
เลยอินเลยเหรอ
ก็เล่นได้
เพราะว่า
มันไม่มีคนดู
ถือว่าไม่ชอบโล่งแจ้งชอบแบบว่า
มัน outdoor เกินไป
ชอบแบบ private เหรอ
เป็นแอบใจแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอเคเอาเป็นว่าเป็นฉากนี้ไหม
เขินเลยอะเขินเลย
อธิบายอธิบาย
เก่งไหมพี่ดุลน่ะ
อะไรนะ
ไม่เคยเล่นอ่ะครั้งแรกเก่งไหมเก่งไหม
โอ้ยสบายอะผมเล่น
เฮ้ย
อย่าให้ได้พูด
เก่งไม่เก่งก็รอดูแล้วกัน เย้
อยากดูแล้วนะคะ คอมเมนต์กันมาใหญ่เลยว่าเอ้ยมันคือฉากอะไรนะ
และเป็นซีนที่ผมอยากดูที่สุดที่ตั้งแต่ถ่ายมาเลย
โอ้โห
เฮ้ย
เพราะก็เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกเลยนะ
ซีนแบบนี้
บอก
อ๋อใช่มันเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ถึงผมจะอยู่วงการวายมานานนะครับ แต่ผมยังไม่เคยถ่ายซีนอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ถูกต้องถูกต้อง confirm
เฮ้ย peak
confirm peak มาก ผมบอกเลยว่าต้องดูครับ ต้องติดตาม
ทุกคนโน้ตไว้เลยนะ เราดูแค่ EP 1ก็ไม่ได้ เราต้องดูไปจนจบนะคะ
ใช่